เดี๋ยวพี่คอปเตอร์ตามมาแล้วนะ เร็วเร็วเร็ว พี่คอปเตอร์ปาระเบิดใส่มันเร็ว ยิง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 ตุ๊บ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 ไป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  ไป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 โอ้โห
Kopcoor Family.
เฮ้ยพี่คอปเตอร์ซอมบี้มาแล้วไปไปหนีไปเร็วไปเร็วขึ้นไปเร็ว ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยโอ้โหโอ้โห หนักคว่ำเลยโอ้โห มันหมุนนะแม่ มันหมุน พ่อขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย เอาไปโอ้โหสะพานเหรอเราไปเจอสะพาน เอาแล้วพ่อจะเข้าได้เหรอลูก ฮะ ไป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 โอ้พ่อเข้าไม่ได้หรอก อันนี้มันเล็กเกินเร็วเร็วเร็ว มันตามมาแล้วนะ เร็วพี่ก็ตามตามมาแล้วนะ เร็วเร็วเร็วลงไปแล้วโอ้ โอ้เราต้องจับเชือกนะลูก จับเชือกจับเชือก ไปไปจับเชือกให้แน่นนะ เร็ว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 เฮ้ยพี่ก็น้องก็ไม่ต้องจับเชือกลูกเดี๋ยวมันตก เอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกโอ้ย เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เออนี่ต้องจับเชือกอย่างงี้ อ่ะสไลด์ลงมาเลย อ่ะโอ้โหโห นอนลงมาเลยครับเพื่อนๆอ่ะมามาลงมา สไลด์ลงมาเลย สไลด์ลงมาเลย เออ ไหนพ่อดูซิพ่อดูซิ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่พี่ก้าวเอาใหม่ เดี๋ยวรอก่อน เออ ไปอีกแล้วน้องไปอีกแล้ว <laughs> เราต้องขึ้นบันไดสิครับเราต้องขึ้นบันไดลูก โอ้อย่างนั้นเรา โอ้ย เอา
เฮ้ย ไปไหนเด็กไปไหนแล้ว รอพ่อด้วยรอพ่อด้วย เดี๋ยวพ่อขึ้นก่อนพ่อขึ้นก่อน เฮ้ยโอ้โห อะไรเนี่ย ไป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  ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย อ้าวพ่ออยากเข้าได้ไหมเนี่ย ฮะ พ่อขึ้นข้างบนดีกว่าไปไปไป ไป บอกน้องมาขึ้นข้างบน น้องน้อง น้องมานี่เร็ว
เห็นมีบ้านหมดเลย
อ๋อมีบ้านบอลน้องยังไปเข้าบ้านบอลใช่ไหมน่ะ โอ้ น้องน้องลงไปบ้านบอลแล้ว ไหนไหนไหน เอ้ย โอ้ รอน้องก่อนสิลูก ไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปเร็ว ไปต้าสไลด์ลงเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปต้า เอายิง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 ซอมบี้เร็ว โอ้ยิงเออยิงซอมบี้เลยยิงซอมบี้เลย ตุ้ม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 มา เร็วเร็วเร็ว น้องคูเปอร์น้องคูเปอร์มามาสไลเดอร์มา น้องคูเปอร์มานี่มานี่ น้องคูเปอร์มานี่มา เดี๋ยวรอน้องก่อนรอน้องก่อนลูก ไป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  ไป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 โอ้โห ล้มเลย อ่า ไปไปที่อื่นไป โห มาชกมวยลูก โอ้ซ้อมชกมวยเตะสิ เออ เตะอีกเตะอีก ครับผม ไปไหนลูก ไปไหน โอ้ โอ้ยเออมันดันอะไรเนี่ยเออไปไปไป เอาจริงเลย
พี่ปลาเปิดแล้วน่ะ
เอาปาระเบิดใส่มันเลยเออนั่นแหละ ปาระเบิดใส่มันเลยโอ้อยู่ด้านล่างเหรอ เรือถ้าปาระเบิดใส่มันลูก เอายิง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 ตัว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  โอ้โห แล้วไปไหนต่อแล้วไปไหนต่อ ไปลอดอุโมงค์ ลอดอุโมงค์เลย ลอดอุโมงค์มาเลย ไปไปไป ไปเร็ว ลงมาเร็ว โอ้
โอ้
โอ้ย
น้องคูเปอร์อยู่ไหน
มันไม่เลื่อนเหรอลูก
น้องคูเปอร์น้องคูเปอร์มา
เอาน้องเปิ้ลอีกข้างอีกข้างน้องเปิ้ลมาแล้วโอ้
เออ
ไปไหนลูกไปไหน โอ้น้องอย่าสไลด์สไลด์ลงแล้วสไลด์ลงเลยเอ้ยเอ้ยมันไม่ค่อยสไลด์ มันไม่ค่อยเลื่อน โอ้ยบ้านต้นไม้เหรอลูก เฮ้ย โอ้ต้นไม้ใหญ่มากนะครับ พีเตอร์เข้าบ้านต้นไม้ไปแล้ว โอ้สไลด์ลงเลย
เด็กๆมานั่งอันนี้มาแม่จะหมุนให้มา
อันนี้บ้านต้นไม้
เด็กๆมาก่อนนี่ไหม
มามาเดี๋ยวมาก่อนตรงนี้มา เร็ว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  เอาไปนั่งเลย ก่อนแน่ๆนะลูกก่อนแน่ๆ ก่อนแน่ๆเออเดี๋ยวแม่หมุนให้ โอ้ยพอแล้วแม่ไม่ต้องหมุนแรง โอ้ โอ้ย เอ้ยโอ้ย รถหลัง เก็บอีกแล้วคูเปอร์บอกอ่ะ เฮ้ยรถถังรถถัง เฮ้ย น้องเปิ้ลมาขึ้นรถถังแล้วลูก เร็ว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 พ่อจะพาออกไปรบออกไปรบเร็ว น้องเปิ้ลมาขึ้นรถถังเร็วมานี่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  นี่มันต้องมานั่งรถถังก่อน นี่นี่นี่ โอ้นี่ไง กระบอกปืนอยู่นี่ โอ้
ไปเล่นเล็ก
ไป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 บ้านวันลูกไป เอ้า ล้มเลย
ฟ้ามันตัวอะไรอ่ะ
ขึ้นบันไดลูกนู่น พี่ครับอยู่นู่นขึ้นบันไดนู่น เออน้องขึ้นไปเลยลูก ใหญ่ ไปพี่ครับขึ้นไปเลย
ไปดูสิเดี๋ยวพ่อพ่อดูพ่อดูนะ
อันนี้มันอะไรเนี่ย อ่ะน้องมาขึ้นนอนไปเลย ไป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  อ่ามาโผล่ มาโผล่ตรงนี้เหรอลูก เฮ้ยแล้วน้องอยู่ไหนล่ะ <laughs> มาแล้วอันนี้ปลาโลมาหรือเปล่าเนี่ย ปลาโลมา พีเตอร์ขึ้นขึ้นหลังปลาโลมาเลย โอ้โหกระโดดลงเลยโอ้โห ดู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 น้องคูเปอร์ ทำท่าไหนครับน้องคูเปอร์ เอา
ไม่นุ่มนะลูก
เจ้าหัวลงหรือเปล่าครับน้องคูเปอร์ <laughs> โอ้ เอาอีกเสียอีกเสีย เอาใหม่แล้ว เอาใหม่แล้ว เฮ้ยโอ้โหแน่นอนมาก โอ้ <laughs> มันลื่นเหรอลูก อ๋อจระจระเข้ดำน้ำมาแล้ว เราจำลูกบอลนะเนี่ย มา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  โอ้ อันนี้จระเข้ชาละวันหรือเปล่าเนี่ย เอาพี่กเตอร์เอาน้องคูเปอร์ไปโดดอ่าอะไรนะไปขึ้นตรงปลาวานเราลูกไป ไปขึ้นปลาวานซิ มามาน้องคูเปอร์มา โอ้โห เอากระโดดลงเลย อ๋อน้องดูน้องคูเปอร์จะกระโดดลงลูกบอลนะครับ
เอารับลูกบอลกับแม่ก่อน
จึง
รับรับลูกบอลกับแม่
เอ๊บ
เอารับ
รับลูกบอลรับลูกบอลแล้วใครรับได้ เอาน้องดูเลย พ่อฝังสิ
เฮ้ย โอ้ย
น้องเพื่อนเรามาหา
มันไม่นุ่มนะลูก
เร็วเร็วเร็ว
ก็เติมมาฝังพี่ครอบเร็วเนี่ย พี่ครอบหายตัวเร็ว
มาให้น้องเพื่อนหาแล้วเดี๋ยวน้องเพื่อนหาไม่เจอ
อ่าเดี๋ยวน้องคูเปอร์คูเปอร์มาหาพี่ครอบเร็ว น้องคูเปอร์พี่ครอบหายไปไหนแล้ว น้องคูเปอร์มาหาพี่ครอบเร็ว
หาพี่คอปเร็วพี่คอปอยู่ไหนเร็วพี่คอปอยู่ไหน เฮ้ยพี่คอปอยู่ไหน
น้องคูเปอร์หาพี่ครอบเร็ว
พี่คอปอยู่ไหน ไม่เห็นเลยพี่คอปหายไปไหนลูก
พี่คอปเตอร์หายไปไหนแล้ว
เอามือ
<laughs>
หัวมาได้ไง ไอ้พี่คอปหายไปไหนเนี่ย ฮะ แล้วหน้าอยู่ไหนหน้าพี่คอปอยู่ไหน หน้าอยู่ไหน
อย่า
โอ้บังมิดเลย อ้าวเฮ้ยมือผีหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่อ้าวผีหลอก อ่าสโนว์แลนด์นะครับ เมืองหิมะนะครับอ๋อเฮ้ย เรเตอร์ลากเออลากลากลาก
ไปเลย ลากขึ้นไปเลยลูก
ไปเดี๋ยวพ่อลากให้เดี๋ยวพ่อลากให้ ไปไปไป ไปไป มานี่มานี่มานี่อย่าขึ้นไปตรงนั้นลูก
ไม่ได้มันอันตรายลูกเราต้องมาขึ้นตรงนี้ โอ้มาแล้วพี่คอปเตอร์มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวรอน้องด้วยนะครับ รอน้องก่อนเฮ้ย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 รอน้องก่อน โอเค